ฮายออดดิแกงส้มถ่อนดีว่า กินหรอยสุขภาพดีวันนี้เสนอเมนูแกงส้มถ่อนครับ อะไรที่มีรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ คนใต้เรียกส้มหมด ส้มท้อนส้มกำ ส้มนาวส้มขาม ครับวันนี้เราจะแกงส้มท้อนครับใช้ส้มท้อนที่ ห่ามๆนะ พอเลื่อมๆครับพอเลื่อมๆมาปอกเปลือก แล้วก็เอาเมล็ดออก หั่นเป็น ชิ้นบางๆแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ เมล็ดนี่จะใส่ไปในแกงด้วยก็ได้ครับ แต่ ก็นิยม แยกออกนะเดี๋ยวเอาไปจิ้มเกลือ กินได้ครับมีรสชาติเปรี้ยวนำเปรี้ยวอมหวาน หั่นแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ พักไว้ครับแล้วก็ไปตำเครื่องแกงครับ ใช้สมุนไพรข้างบ้านตะไคร้ ขมิ้น ข่าอ่อน ผิวมะกรูด ไปรวมกับ พริกสดหอมกระเทียม พริกไทยแล้วก็เกลือ ตำเองนี่จะหอมแต่ว่าถ้าใช้เครื่องสำเร็จเนี่ยก็จะหอมน้อยกว่านี้อีกหน่อย ใช้เครื่อง แกงเผ็ดก็ได้ครับ ก็ใช้กะปิ ของกลุ่มแม่บ้านปากพูนความสุขชาวเลนะอันนี้เขา สะอาด อร่อย ไปเปิดดูในตู้เย็นก็ยังมี กุ้งแห้งเอามาตำๆใส่ให้น้ำแกงเขาข้นๆหน่อย เราใช้ หางกะทิ แล้วก็ละลายเครื่องแกง เคี่ยวพอหอมๆนิดนึง ใส่กุ้งแห้งลงไป แล้วก็ใส่ หมูสามชั้นลงไป คนใต้นะครับเวลาคนข้างบ้านถาม แกงไรเวอร์วันนี้ เขาจะตอบว่าออดเด้ กันจัดตั้งรัฐบาลชาวันนี้ก็ประชาชนก็ออดเด้ ไม่ได้กิน อย่างไรก็กินกินไปนะแกงส้มตอนดีว่า เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ที่นำ พืชผัก ผลไม้ ในท้องถิ่นมาประกอบอาหาร อีสานก็จะเอาไปตำใช่ไหมตำกระท้อน ทางใต้ก็ นิยม เอามาแกงนะเปรี้ยวๆที่ ยัง ทานไม่อร่อยเนี่ยมาประยุกต์เป็นแกง ภาคกลางก็เห็นมีแกงด้วยเหมือนกันนะ ก็ดำเนินชีวิตตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ อันนี้กระท้อนที่เราไป แช่น้ำเกลือไว้เดี๋ยวเอามาล้าง แล้วก็บีบน้ำออกสักหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป ตอนนี้ก็ปรุงรสก่อนนะใส่ น้ำตาลน้ำปลา ชิมดู หลังจากใส่กระท้อนแล้วก็ ชิมอีกทีนึงเติมได้นะ เราจะเลี่ยงชูรส เพราะ ทำให้ ตัวตับเราเนี่ยทำงานหนักต้องขับสารพิษพวกนี้ออกมา ผมเนี่ยเป็นเบาหวานหลายปีแล้วตอนหลังก็รู้ว่า เรา แพ้ชูรส จะทำให้มีอาการคันนะตามตัวก็เลยต้องเลี่ยง มาทำอาหารทานเองที่บ้านนะ วันหนึ่งเนี่ย ได้สักมื้อหนึ่งก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวนี้ตามมาเลี้ยงใส่ชูรสเยอะมาก พวกตะไคร้ ใบมะกรูด เราก็ปลูกไว้ข้างบ้านได้นะครับ บ้านผมอยู่ในเมืองก็ปลูกในกระถาง นี่มาชิมนะ ก็จะได้ ความอร่อยได้สัมผัสเนื้อกระท้อน และมีความเปรี้ยว ความเค็ม ความเผ็ดนะกลมกล่อมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ